สวัสดีครับพี่น้องสิงห์พารับและเหล่าบรรดานักติดดอยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับทีเด็ดวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 22 สิงหาคม by สิงห์พารับโดยวันนี้นะครับผมเราได้คัดทีเด็ดมาให้ทั้งหมด 5 คู่เน้นๆครับ โดยเราจะนำสถิติและบทวิเคราะห์มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมีศึกของ AFC Champions League มาฝากเพื่อนๆครับ โดยเราจะมีบทวิเคราะห์ให้ทั้งหมด 2 คู่ครับ และเราจะชี้เป้าให้อีก 3 คู่ครับ ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของวันนี้กันครับ คู่แรกอยู่ในศึก AFC Champions League เซี่ยงไฮ้พอร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบางกอกกล๊าสคู่นี้เตะเวลา 6 โมงครึ่งเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตสภาพทีมในวันนี้พวกเขาไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรเข้ามาเพิ่มเติมครับ โดยตัวหลักอย่างรูคัตเจาออสการ์และหูเล่ยยังคงพร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดิมครับ และคาดว่าวันนี้พวกเขาน่าจะใช้งานแผน 3-5-2 ตามแผนเก่งของพวกเขาครับ ส่วนทางฝั่งบางกอกกล๊าสสภาพทีมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเช่นกันครับ โดยตัวหลักยังคงอยู่กันครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์ธีรศิลป์แดงดา และสหรัฐอยู่เย็น และคาดว่าวันนี้พวกเขาน่าใช้งานระบบ 4-2-3-1 ครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตอยู่อันดับที่ 1 ของตารางแข่งทั้งหมด 23 นัด ชนะ 16 เสมอ 5 และแพ้ 2 ครับ ผลงานในบ้านแข่งทั้งหมด 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 และแพ้ 2 ครับ ส่วนบางกอกกล๊าสอยู่อันดับที่ 8 ของตารางแข่งไปเพียงแค่ 2 นัด และเสมอไป 2 นัดครับ ผลงานส่วนตัวของเซี่ยงไฮ้พอร์ต 10 นัดหลังสุด พวกเขาชนะ 6 เสมอ 3 และแพ้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับ โดยนัดล่าสุดเสมอกับหมวยโชคอเจียมา 1-1 แพ้ให้กับเกอร์เจียงกินทาวมา 3-4 และเอาชนะชิงเต่าจงเหนียงมา 0-5 ครับ ส่วนผลงานในบ้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ต 10 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ 2 ครับ เช่นเดิมครับ นัดล่าสุดเสมอกับเหมยโชคอเจียมา 1-1 แพ้ให้กับเกื้อเจียงกินทาวมา 3-4 เอาชนะทินจินไทเกอร์มา 2-1 ชนะฉางโจมา 3-0 และเอาชนะอู่ฮั่นทีทาวมา 3-1 ครับ พวกเขาก็มีอัตราการผ่านแฮนดิแคปที่ค่อนข้างน้อยครับ ซึ่งผ่านไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของบางกอกกล๊าสกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 และแพ้ 3 ครับ โดยนัดล่าสุดก็เสมอกับประจวบคีรีขันธ์ FC มา 0-0 เสมอกับเทโลมา 2-2 และก็แพ้ให้กับบุรีรัมย์มา 2-0 ครับ และเอาชนะชลบุรี FC มา 1-0 ครับ ส่วนผลงานในบ้านของบางกอกกล๊าส 9 นัดหลังสุดไม่ค่อยดีเลยครับ ชนะได้เพียงแค่ 2 ครั้งเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 5 เลยครับ เช่นเดิมครับ นัดล่าสุดเสมอกับเทโรมา 2-2 แพ้ให้กับบุรีรัมย์มา 2-0 แพ้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดมา 2-1 แพ้สุโขทัย FC มา 2-0 ครับเรียกได้ว่าผลงานนอกบ้านของบางกอกกล๊าสนั้นค่อนข้างแย่เลยครับพวกเขาผ่านแฮนดิแคปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับเกมนี้จะเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้ง2ทีมครับโดยเจ้าถิ่นเซี่ยงไฮ้พอร์ตนั้นฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะมาได้ถึง 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับโดยเกมนัดล่าสุดที่ลงเล่นในลีกเปิดบ้านก็เสมอกับเหมยโจมา 1-1 ครับส่วนทีมเยือนอย่างบางกอกกล๊าสแน่นอนครับว่าฟอร์ม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วพวกเขาชนะได้เพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 2 และแพ้ 2 ครับโดยเกมนัดล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านก็เสมอกับ PT ประจวบมา 0-0 ครับมองดูแล้วเกมนี้เจ้าถิ่นอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตคลาสบอลและชื่อชั้นดูเหนือกว่าเยอะจริงๆครับบวกกับชั่วโมงนี้ทีมเยือนอย่างบางกอกกล๊าสยังคงจูนกันไม่ติดครับดูจากผลงานในลีก 2 เกมแรกที่ผ่านมาก็เสมอรวดครับดูแล้ววันนี้ยังไงก็เจ้าถิ่นน่าจะไล่อาทับเดอะแรบบิทได้แบบไม่ยากเย็นครับเมื่อดูจากสถิติและสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วสิงห์พรับแนะนำให้อยู่ต่อเซี่ยงไฮ้พอร์ตไม่ติดดอยรับเต็มกราฟแน่นอนครับส่วนจะต่อกี่ลูกนั้นเดี๋ยวเราคงต้องรอลุ้นราคาแฮนดิแคปอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทีครับ คู่ที่ 2 ครับอยู่ในศึก AFC Champions League รอบเพย์ออฟเจ้าเจียงเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของการท่าเรือครับคู่นี้เตะเวลา 6:30 น.เดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับเจ้าเจียงเจ้าบ้านจากประเทศจีนครับผลงานในชั่วโมงนี้ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับเนื่องจากไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับขณะที่ความพร้อมล่าสุดก่อนลงสนามวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับก็คือดิกราวหัวหอกวัย 33 ปีครับที่เจ็บสะโพกซึ่งต้องรักษาตัวกันต่อไปครับแต่ถึงอย่างนั้นขุมกำลังที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเตรียมส่งหัวหอกต่างชาติอย่างเอ็นยาชามูเซกวีกับเรอันโดที่บวกสกอร์รวมกันไปแล้วกว่า 18 ตุงครับรับบทเป็นตัวจบสกอร์ในวันนี้ครับส่วนแผนการเล่นก็น่าจะใช้งานระบบ 4-1-2-1-2 ตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งของการท่าเรือแขกรับเชิญจากไทยแลนด์ครับจั่วหัว 2 นัดแรกได้ไม่เลวเช่นกันครับเนื่องจากยังไม่แพ้ใครเลยครับและด้านความพร้อมแน่นอนว่าไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรเข้ามากวนใจเช่นกันครับเชื่อว่าทีมเยือนคราวนี้น่าจะจัดชุดใหญ่ลงบู๊นำทัพมาโดย2หัวหอกต่างชาติอย่างแฮมิลตันโซอาเรสและบารอสตาเดลี่ที่ฟอร์มการเล่นกำลังฮอตหลังจากยิงประตูได้2นัดติดต่อกันทั้งคู่ครับส่วนตรงกลางจะมีวรชิตรับบทเป็นเพย์เมเกอร์คอยเชื่อมเกมระหว่างแดนหน้าและแดนกลางตามสูตรครับส่วนแผนการเล่นก็คาดว่าจะใช้งานระบบ 3-5-2 ตามแผนเก่งของพวกเขาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมกันครับเจ้าเจียงกินทาวอยู่อันดับที่ 5 ของตารางแข่งทั้งหมด 23 นัดชนะ 10 เสมอ 6 และแพ้ 7 ครับผลงานในบ้านแข่งทั้งหมด 12 นัดชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ 4 ครับอัตราการเข้าวินอยู่ที่ 50%ส่วนทางฝั่งของการท่าเรือ FC ครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางแข่งทั้งหมด 2 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 ซึ่งอัตราการเข้าวินอยู่ที่ 50%ครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้อเจียงกันครับ โดย 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 3 และแพ้ 2 ครับ โดยนัดล่าสุดเสมอกับชิงเต๋ามา 0-0 ครับ ชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตมา 3-4 เสมอกับชื่อหยันมา 1-1 และเอาชนะอู่ฮั่นทีทาวมา 2-1 ครับ ส่วนผลงานในบ้านของเจ้อเจียงกินทาว 10 นัดหลังสุดทำได้ดีครับ ชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ 2 ครับ เช่นเดิมครับ นัดล่าสุดเสมอกับชิงเต๋ามา 0-0 เสมอกับฉือยั่นมา 1-1 เอาชนะอู่ฮั่นทีทาวมา 2-1 ครับ และเอาชนะซานตงมา 2-1 ครับ เรียกได้ว่าผลงานในบ้านของเจ้อเจียงกรีนทาวนั้นอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถผ่านแฮนดิแคปได้ถึง 6 ครั้ง และพลาดไปเพียงแค่ 2 ครั้งจาก 2 เกมล่าสุดครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของการท่าเรือกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 และแพ้ 3 ครับ โดยนัดล่าสุดชนะเทโรมา 3-1 ครับ เสมอกับนครปฐม FC มา 2-2 แพ้อาร์แมน FC มา 1-6 ครับ แล้วก็แพ้ให้กับลำพูนวอริเออร์มา 3-1 ครับ เอาชนะชลบุรี FC มา 3-1 ครับ เรียกได้ว่าฟอร์มของการท่าเรือนั้นก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ถ้าหากนับจากแฮนดิแคปแล้วพวกเขาสามารถผ่านแฮนดิแคปได้เพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นครับ ส่วนผลงานนอกบ้านของการท่าเรือนะครับ 10 นัดหลังสุด ชนะได้เพียงแค่ 4 ครั้งเสมอ 3 และแพ้ 3 ครับ เรียกได้ว่าผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ครับ โดยนัดล่าสุดเสมอกราบนครปฐมมา 2-2 ครับ แพ้ให้กับลำพูนวอริเออร์มา 3-1 ครับ ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา 2-3 เสมอกับนครราชสีมามา 1-1 ครับ เกมนี้เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้ง 2 ทีมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูราคาแฮนดิแคปกันครับ เกมนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านเจ้าเจียงครับ เปิดราคาต่อมาที่ครึ่งควบลูก โดยสกอร์สูงต่ำนะครับ เปิดมาที่ 2.5 ลูกครับ สิงห์พรับเชื่อว่าเกมนี้การท่าเรือน่าจะสู้ไหวแน่นอนครับ ถ้าดูจากผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลแล้วแม้ภาพรวมจะดูเป็นรองอย่างชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามเกมรุกที่ติดเครื่องแบบต่อเนื่อง บอกเลยครับว่าแมตช์นี้พร้อมสู้ขาดใจแล้วครับ ขณะที่เจ้าบ้านเจ้าเจียง นัดนี้ไม่มีอะไรให้ต้องคิดมากครับ นอกเสียจากเดินหน้าบุกสถานเดียวครับ เพราะถ้าหากว่ากันตามตรงนะครับ พวกเขาได้เปรียบในทุกด้านแบบสุดๆครับ แต่ยังว่าละครับการเจอกับคู่แข่งต่างถิ่นแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้เปรียบในทุกด้านก็ตามครับ และถ้าหากดูจากสถิติและสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแล้ว สิงห์พรับแนะนำให้อยู่รองการท่าเรือที่ครึ่งควบลูกไม่ติดดอยรับเต็มกราฟแน่นอนครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทีครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปในส่วนของวันนี้กันครับ คู่แรกเซี่ยงไฮ้พอร์ตพบบางกอกกล๊าสคู่นี้สิงห์พรับได้แนะนำให้อยู่ต่อเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับ คู่ที่ 2 เจ้อเจียงพบการท่าเรือ คู่นี้สิงห์พรับได้แนะนำให้อยู่รองการท่าเรือที่ครึ่งควบลูกไว้ครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับอันนัสเซอร์พบอันอารีดูไบคู่นี้สิงห์พรับได้แนะนำให้อยู่รองอันอารีที่ลูกครึ่งควบ 2 ไว้ครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับเรนเจอร์พบ PSV คู่นี้สิงห์พรับแนะนำให้อยู่เสมอ PSV ไว้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายเซลโตซาวาพบโคเปนเฮเกนคู่นี้สิงห์พารับได้แนะนำให้อยู่รองโคเปนเฮเกนที่ราคาปอปอไว้ครับ เช่นเดิมครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นคืนนี้กันครับ ว่าจะมีแนวโน้มติดดอย หรือลงจากดอยสำหรับใครนะครับที่อยากมีเพื่อนดูบอลแวะเข้ามาพูดคุยกับทีมงานสิงห์พารับได้นะครับและใครที่สนใจรับแนวทางบอลดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งหรือบอลสเต็ปง่ายๆครับเพียงแอดไลน์มาที่ @SL17 อย่าลืมมีตัวแอดนำหน้านะครับ เข้ามาพิมพ์พูดคุยกับเราได้ หรือจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะเรื่องฟุตบอลก็ยินดีครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ คิดเห็นอย่างไร หรืออยากให้เราปรับปรุงในส่วนไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และก่อนจากกันอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ